สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออยแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆออยขอฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอกนะคะ ตรงข้ามกับร้านขนมจีนนาภูเก็ตสาขาหนองจอกนะคะ เลยไปอีก สอง กิโลเมตรจะพบกับสำนักงานเขตหนองจอกบิ๊กซีหนองจอกแมคโครหนองจอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นทีมกำลังใจแรงเชียร์ดีกว่าให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะลูกค้าวันนี้ออยจะมาเปิดตัวกันที่คันนี้เลยกับเจ้าคันนี้เลย MITSUBISHI TRITON นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล นะคะ มาพร้อมกับนี่เลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับโลโก้นะคะ สีโครเมียมให้แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้อย่างที่บอกเลยว่ามิตซูนะคะ คิ้วของเขานะคะ คันนี้จะได้เป็นคิ้วสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่ในตัวนะคะ ไฟจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ยังไม่ได้ แต่งหล่อให้แต่สามารถแต่งหล่อให้ได้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับล้อเดิมๆเลยจากโรงงานเลยได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้าในส่วนของคิ้วกันสาดเรามีมาติดตั้งมาให้แล้วเรียบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้าง ด้านในจะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ห้า speed คันนี้ได้เป็นห้า speed นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะสามก้านแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญเรามีแอร์แบ็กในตัวให้แล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเบาะ เบาะจะได้เป็นเบาะสีเทานะคะ ลูกค้า คันนี้จะบอกว่าเดิมจริงๆเดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของล้อหลังก็ได้เป็นล้อกระทะนะคะพร้อมยางบรรทุกให้ในตัวเลยนะคะ ลูกค้า MITSUBISHI TRITON นะคะคันนี้จะบอกใครได้ไปคุ้มมากๆเลย ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนะคะระบุไม่อัดหนาให้ทั้งหมดสี่มิลนะคะอ่า หนาสี่มิลไม่ต้องกลัวรั่วกลัวซึมแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะรถของทางร้านเรานะคะตัดใหม่ตรงรุ่นทุกคันนะคะลูกค้าในส่วนของสี สีได้เป็นสีเดิมๆเลย standard จากโรงงานได้เป็นสีขาวนะคะไม่มีการทำสีนะคะไม่มีการย้อมแมวนะคะลูกค้ารถของร้านเรานะคะออกไปแบบไหนแบบนั้นไม่เท่าไหนเท่านั้นไม่มีการกลับไมค์กอไมค์แน่นอนนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะลูกค้าอ่ะ คันนี้อย่างที่บอกเลยว่าเดิมจริงๆนะคะคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ อย่างที่บอก ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะคะน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มแน่นอนนะคะคันนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วด้วยนะคะลูกค้า อืมสวยมากๆเลยแผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยนะคะกลมๆเลยนะคะไม่มีการถอดไปทำสีแต่อย่างใดเลย ในส่วนของแบตเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ใหม่จริงคันนี้บอกให้น็อตไม่มีการถอดเลยดูได้นะคะลูกค้า ไม่มีการเอาไปทำสีแต่อย่างใดมาเดิมๆจริงๆคันนี้ได้ไปแบบสภาพเดิมๆเลยนะคะ แต่ราคาก็เบาเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ใครที่สนใจรีบเลยนะคะ มีโปรโมชั่นจองออนไลน์ด้วยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ